ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ และก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ รถขุดมือสองนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นนะครับ และหลังผมนี้เป็นสินค้าเข้ามาใหม่ครับ อยากจะนำเสนอมากๆกับ SK หนึ่งสามห้า วาย วาย ศูนย์หก คันนี้สภาพมาสวยครับ body มาเต็มๆนะครับ และที่แน่ๆนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านหลังของผมนี้เป็นปี เป็นรถ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ไปปลายปีนะครับ จะเข้าปี สองพันสิบสามนี่แหละนะครับ ตัวนี้กับ SK หนึ่งสามห้า วาย วาย ศูนย์หก ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ body มาสวยครับ ถ้าใครที่ ชื่นชอบหรือว่า หลงไหลในสีเดิมๆนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังดูนะครับ หัวเก๋งนะครับ ตูดนะครับ เดิมๆมานะครับ ตัวนี้ก็มาสวยนะครับ สี ด้านหลังนะครับก็ยังไม่ถลอกนะครับนี่ ก็ ซื้อแบบไม่ต้องทำสีก็ได้ครับ สภาพมาสวยนะครับ ไม่ขี้เหร่ช่วงล่างมาเต็มนะครับ ระบบปั๊ม ต่างๆ โอ้ปั๊มมาสวยดิ ปั๊มสวยครับ แห้งๆนะครับนี่ไม่มีรอยซึมนะครับนี่ นะครับ ระบบต่างๆสมบูรณ์นะครับ สวยนะครับตัวนี้ กับ วาย วาย ศูนย์หก นะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับ ปลายปีนะนะครับ จะขึ้นเป็นปี สองพันสิบสามนี่แหละ นี่ดูชุด control ครับ โอ้สวย นี่เห็นไหมครับ เปลี่ยนชุดไส้กรองมานะครับ นี่ ห้าพันหกร้อย นะครับ ชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือน สิบ วันที่ สิบห้า นะครับ อันนี้เขาสแกนลงเลยนะครับ มีตัวปรับ control มานะครับ เช่นเคยนะครับ control มาสวยกิฟช่วงล่างนะครับ สวยๆนะครับใบแท็กห้าสิบเซนนะครับ เป็นมุ้งกีห้าฟันมาด้วย มาด้วยนะครับ โอ้ มาด้วย บอกแล้วว่าจะชวนคุยภาษาเหนือเยอะนะครับ เพราะว่าตากล้องมือใหม่ของเราหนุ่มเหนือครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอหนุ่มอีสานอย่างบ่าวโจ้รับรอง <laughs> นะครับ อ้าว สีสันนะครับ body มาเดิมนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์นะครับนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ราคาเบาๆเบาๆนะครับสิบนิดนิดสิบนิดนิดนะครับสิบนิดนิดนะครับ ก็ กิ้งกลางสอบถามกันมานะจ๊ะ มาเรามาดูภายใน ภายในเก๋งครับ ภายในเก๋ง body นะครับ เก๋งนะครับ ยังไม่โดนกระแทกนะครับนี่เดิมๆ ไม่มีรอย อ่า ถลอกนะครับ รอยอัดรอยบี้นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์ภายในครบสมบูรณ์นะครับ นี่ ดูการปิดประตู นะครับ คลิป นะนะครับอ้าว อันนี้ต้องลองระบบให้ไหมนี่ อ้าวเดี๋ยวต้องลองนะครับเดี๋ยวต้องลองนะครับตากล้องบอกว่าต้องลองอ่าเดี๋ยวผมจะลองระบบให้นะนะครับตัวนี้ กับ SK หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์หกครับ อันนี้อยู่อ้าวเอาเป็นโหมด อ่ะ โหมดไฮเนาะ ระบบออโต้ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับขออนุญาตปิดประตู อึ๊บ ยกครับ อ่า ดีฟังเสียงหน่อย อาร์มครับ เมื่อกี้ครับ ระบบออโต้ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ สวิง สมบูรณ์ครับสมบูรณ์นะครับระบบไฟฟ้ามาเต็มนะครับเอา ลองกันเลยนะจ๊ะ โอ้เร็วดีครับ ใช้ได้ นะครับก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับใน รถขุดมือสองนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นนะครับนี่ตัวนี้สภาพสวยครับ กับ SK หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์หก ครับ อ่ะนะครับลองกันพอ หอมปากหอมคอนะจ๊ะ กับ SK หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์หก นะครับก็ ตอนนี้นะครับกับราคาเบาๆนะครับกับราคาสิบนิดๆนะครับ กับ SK หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์หก ย้ำนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์หก รถปี สองพันสิบสอง นะครับตัวนี้จะ ปี สองพันสิบสามนะปี สองพันสิบสอง ปลายๆนะครับมาเต็มครับ เมื่อกี้ห้าฟันนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับไม่บุบไม่บี้นะครับสีสันเดิมก็ยังสวยอยู่นะครับใครที่ชื่นชอบในระบบที่ว่าไม่ทำสีคันนี้ตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับก็ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ครับเบอร์โทรจะขึ้นอยู่ใต้คลิปให้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าเก่าและ ที่กำลังจะตัดสินใจมาเป็นลูกค้ากับเราครับเดี๋ยวเราพบกันครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ